โยสวัสดีครับผมก็มาเจอผมจันบอยนะฮะ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนคลาสตัวที่ห้านะครับเปลี่ยนคลาสตัวที่ห้าของเรา นะครับเดี๋ยวเรากลับยอดอ่าที่ราบเลยนะครับ เปลี่ยนคลาสตัวที่ห้าเมยูจินเดอร์ นะครับ นี่ ส่งภารกิจ ง่ายๆฮะง่ายๆนี่ นะครับเปลี่ยนคลาส ภารกิจแรกเสร็จไปแล้วภารกิจที่สองนะครับ อ่ะ เราก็จะเข้าไป กับโทโก นะครับไปดูฝ่ายธรรมะธรรม นี่สนามรบเต็มไปด้วยเมฆสงครามนะฮะ เราข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับเพราะว่านี่ก็คือตัวที่ห้าแล้วไง นะเนี่ยตีกันเถอะ รอเขาตีกันนะครับอ่ะบังนิดนึง อ่ะ มันไม่เห็นเอฟเฟกต์การตีอ่ะ ทีนี้มันจะหลังจากนั้นเราเราก็ต้องมาใช้ skill เดียว skill หมู่เนาะเหมือนเดิม นะครับกับโทโก นะเพื่อทดสอบพลังเพื่อก้าวสู่ การเป็นเซียน ขั้นห้านะครับแล้วก็ไปยัง เมืองใหม่อ่า เห็นแล้วใช่ไหมนะครับ ยอนบี การแย่งชิงของธรรมะธรรมที่ยอนบี อยู่เดียว ปั๊บ โอเค อยู่เดียว ปั๊บโอเค skill เดียว โอเค เฮ้ย skill มู เอา เออมันพลาดได้เสมอครับเราเรา auto skill ไว้ มันก็ปกติแหละที่ที่เราจะมีโอกาสพลาดเพราะว่าเราไม่ได้หยุด skill ไง นะครับเดี๋ยว ทำส่งรอบก็ไม่เป็นไร โอเค เข้าไปใหม่ <laughs> เออรอบที่สอง เพื่อความชำนาญไงเออเพราะว่าตัวตัวหมอเราทำกี่รอบเหมือนกันสองเหมือนกันใช่ไหม แต่ถ้าเราตีแล้วเรากดเดินเลยอ่ะเออมันก็จะหยุด นะครับ ถ้าถ้าเราจะแก้ปัญหาแบบขี้เกียจเข้าหลายรอบอะไรแบบนี้นะเออ เอากิ๊กหมดพอดี หมด skill เดียวก่อนนั่นแหละ skill เดียว โอเคแล้วก็เดิน นะครับแก้ไขปัญหา ตีแรงด้วยเนาะ บ้าจริง skill เดียว โอเคฮะ skill เดียว กดเลื่อนเลย skill เดียว ครั้งสุดท้ายน่าจะ skill หมู่ เนี่ยครับ นะโดยปกติเป็นแบบนี้นะเพราะว่ามาแต่บางตัวมันก็จะไม่ปกติ <laughs> เออมันจะไม่ปกติเข้าใจตรงกัน เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีตังค์นี่วะ ใช่ปะเออไม่มีตังค์ ตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีเราต้องกลับไปที่เดิมนี่วะ เอาเพื่อความรวดเร็วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เอ้าไม่ใช่ดิ เราไม่ได้เวลตรงนี้นะครับรอบนี้เราไม่ได้เวลตรงนี้ลืมไป บ้าจริง ก็ได้อยู่นะ เดินไปได้อยู่แหละเออ นะครับร้อยห้าสามเราไม่ได้เวลร้อยห้าสามนะครับตอนตอนตอนนี้เรากะว่ามนทินของวันนี้เนี่ยเราจะ เราจะกดตอนใกล้เที่ยงคืนวันที่ยี่สิบแปด ใช่ เราจะไว้ใช้พรุ่งนี้นะครับมนทินกับเนี่ยพวกบัฟเนี่ยนะครับผมกะวันไว้แล้วเพราะว่าวันนี้เราขอชิวๆนะครับแล้วก็พอวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราค่อยคิดเปลี่ยนแม่อีกตัวหนึ่ง เอาไปสองพันก่อน จริงๆมันเกินนั้นเพราะว่าถ้ามันเปิด skill มันจะเปิดอีกสองพันห้าหรือเปล่า เมื่อกี้เรา รับภารกิจยังอ่ะ เอ้าลืมรับเหรอ ถ้า ถ้ารับภารกิจแล้วเราเราจะได้ไปที่แม่นางเลยเนี่ยเปลี่ยนเซียนห้าครับ เปลี่ยนเซียนห้าเดี๋ยวเรา เอาไอ้นี่หนึ่งร้อยชิ้น อินยุทธหนึ่งร้อย ของมันลบกดใช้เดี๋ยวเดี๋ยวได้กดออโต้ใช้ หนึ่งร้อยชิ้น ใช่ไหม หินยุทธหนึ่งร้อยชิ้นผลึกผลึก อ้าวเดี๋ยวเราต้องไปหาเพื่อนเราอีกใช่ไหมเนี่ย มันบอกครบเจ็ดร้อยเด้อมันขาด นะครับมันยังไม่ครบเจ็ดร้อย มันขาดเท่านี้เหรอเราจะไปเอาที่ไหน ที่ดาบเอ้ยไม่ใช่ที่ดาบที่ธนูกับ ที่ธนู ใช่ป่ะ เราต้องไปเอาที่ธนูกับ ทวน ไม่ใช่ร้อยห้าสามดิ เรา ไปเองกับ วักแม่งของฟรีเอา เออเพื่อรอบหน้าได้มาอีก ของเควของเคว ก็ยังเดินใกล้กว่าเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ใช่มันใกล้ใกล้กว่าจากเมือง โอเค เราใช้เจ็ดร้อยชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรา ช้านิดหนึ่ง โอเค ขาดอีกยี่สิบกว่าชิ้นยี่สิบชิ้นไม่ถึงแล้วสิบเจ็ดชิ้น สิบเจ็ดชิ้นสิบเจ็ดชิ้น แถมเลยให้ยี่สิบ โอเค ไปหานายหญิงได้ มาถึงยอนบีแล้วก็เดินแมปไม่ได้ใช่ไหม นะครับเราปรับภาพโลนะที่พื้นเป็นแบบนี้เราปรับภาพโลไว้ บ๊อบ แล้วก็ส่งเลยใช่ปะ วืบเป็นเซียนห้าแล้ว เฮ้ย ตึงเปรี้ยเลยทีนี้ โอ้โหปิ่นมึงจะใหญ่ไปไหนวะ เออ นะครับยังไม่บวกสิบเอ็ดนะ เออยังไม่บวกสิบเอ็ดถ้าบวกสิบเอ็ดแล้วคันไม้คันมือแน่เลย จริง เออ ยังไม่บวกสิบเอ็ด ยังอัพขั้นไม่ได้ ไปที่เดิมอีกแหละ นะครับผมก็จบเป็นอันจบนะขึ้นเซียนห้าแล้ว ขึ้นเซียนห้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยว ก็น่าจะแบบ เหมือนถ้ามันรู้ทุกตัวก็น่าจะพัก พักประมาณว่าต้องฟาร์มอะ ต้องฟาร์มเพื่อทำของใส่อะมีของเราค่อยเวลนะครับ พอดูทรงแล้วยากนิดนึง เป็นเซียนห้าแล้วดูดียิ่งขึ้น โอเค อ่ะกดกดของที่เป็นไอเทมประเภทลกคลังไว้ก่อน นะครับลกคลังแต่ว่ามันก็ใช้ได้ชั่วโมงน้อยๆแต่ว่ามันมันได้อยู่ ทีนี้เซียนห้าห้าตัวนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับยังเหลือเมย์อีกตัวหนึ่งเมย์วันที่ยี่สิบแปด อัพแน่นอนครับ วันที่ยี่สิบแปดอัพแน่นอนนะครับตอนนี้เมย์ตอนนี้ อ่าเก้าสิบหกเปอร์เก้าสิบหกจุดสามสามศูนย์นะครับ ยังไม่ส่ง quest วันนี้ถ้าส่ง quest วันนี้ก็เกือบเก้าสิบเจ็ดนะครับ เหลือสามเปอร์สำหรับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยพอแน่นอนสามเปอร์ นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือสองตัวนะครับ สองตัวก็อยู่ที่แปดสิบเปอร์เหลือประมาณอีกยี่สิบเปอร์นะครับน่าจะ buff อีกประมาณสัก เอ่อ สามครั้งอะ เออ buff อีกประมาณสามครั้งหรือไม่เราก็ เอ่อในจังหวะที่นั้นเราต้องตุน buff วอลหรือว่า เอ่ออะไรหลายๆอย่าง นะครับ กิจกรรมหรือว่า buff อะไรที่มันมันได้พีเยอะพอที่แบบพอจะได้สักสองสามรอบ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเซียนห้าครบตีอีกสองตัว นะครับมีกระบี่กับดาบที่ยังไม่ขึ้นเซียนห้าที่นี่แหละบันเทิง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบแปดเนี่ยขึ้นแน่นอนนะครับ เมยูจินอีกตัว โอเคครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม